เฮ็ดหยังมาหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย
มาชิมเบิ่งผลไม้ป่านะครับ เห็นไหมครับ
โอ้หน่วยงามเองเนาะ
เอามาเบิ่ง
เป็นจังไดเดี๋ยวทดสอบเบิ่งก่อน
อื
บุ้
ม
ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เบิ่งถ้าเพิ่น อืมเห็นนะครับ ไข่มดแดง เราจะไปสู้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันตรายแฮงเดี๋ยวรอ
ครับ อือ
ไม่นี่จัก จักสิว่าจักหน่วย
ไข่
ไอ้วิน
อ่ะ ลบมาเก็บเอามากันอีกบ่น้องหนึ่ง
โอ้
โอ้ยไข่ สามสี่ขีดบ่อยู่แล้วนี่นะน้องหนึ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับแอนวินเนาะจ้า
สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมนี่ก็พอกันกับบาวินกับหนึ่งในเสาร์ที่ได้น้องหนึ่งไหม
ในเสาร์ของวันที่เก่าเนาะจ้าตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากเมื่อวานหยุดพักผ่อนไปมือหนึ่งนะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้ะ
อยู่กับน้องกูเกินครับวันนี้ก็เข้าป่านะครับหาแหย่ไข่มดแดงนะครับผมวันนี้ก็มาพิกัดป่าบ้านน้องเมฆนะครับอยู่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับผมสิได้สิมานบ่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
เอานะครับเริ่มต้นเข้ามาก็ อยู่หม่องนี้ก็เบิ่งไข่มดแดงกันเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อันดับแรกนะครับ
โอ้อันสอนแต่คักๆเพิ่นเตวินเด้
อยู่สูงก็มีนะครับอยู่ต่ำก็มี
ไปไพ่สามอันเพิ่นจังสิถึง
มื้อนี้ก็มาเบิ่งไข่มดแดงก่อนคือเก่าเจ้า
โอ้ยมื้อนี้จะได้เอาหอดหมากใหม่ปลาพุ่นแล้วไอ้วินเอ้ย
หาเบิ่งไปเรื่อยแล้วของป่าตามธรรมชาตินี่นะครับ
แม่นจ้ะ
ท่านใดที่ยังบ่ทัน เคยเห็นเคยหูก็อาจจะได้หูนำบ้านวินกับน้องนึงนี่แหละนะครับ ใส่แป้งนี่มีพี่น้องมันคอมเมนต์มาอยู่เพิ่นว่า แม่มันสิเดี่ยงเพิ่นว่า
ใส่กูปีด้วยแล้วเนาะไอ้วินเนาะกับไข่ด้วยแล้วเนาะ
แม่นทุกปี
คือบอกกูคลิปแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
ทุกปีก็ไข่ทุกปีอยู่ครับ
มองได้เคยไข่ก็ไม่แย่มองหันเนาะ
แม่น
ก็ยังมีอยู่จ้ะ
ปีกายอยู่นี่ก็ได้หลายเด้อครับ อ่าเอามาเบิ่ง ห่างอยู่ต่ำๆเป็นจังไดนี่
ไข่บ่
เป็นบ่
ไข่ใหญ่ด้วย
พุ่นนะตกปกลงพุ่นนะครับ
คุณให้วินไปเอาตัวบน
นี่นังนึงลงเบิดหรือเปล่า
ลงแล้ว
อ่ะมาเบิ่งห่างนี้บานนี้
เอาหนูบ่อยนี่
ห่างนี้เป็นจังได
โอ้
อืม
ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าห่วงแห้งที่ละน้อง
เว้ย นะครับ
โอ้ยมันไม่อยู่ห่าง
คูโขบลงเลย
อืมสมห่างเนาะ
อืม
นั่นน่ะ โอ้ยขาแห้งใหญ่แห้ง
เห็นนะครับ ไข่ เอาไว้ก่อนมาน้องหนึ่ง
โอ้ยแย่เอาแล้วไอ้วินทางถึงคนนั้นเนี่ย
ครับอยู่ถึงต้นตะกวงนี่เดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บอยู่แล้วครับมื้อนี้ ตะไก่ตะกวง
ที่ไม่เบิ่งผอมไปวิน
ห่างใหญ่เติบอยู่ได้ผมสิหาใหม่ ใหม่น้องหนึ่งใส่สวิงแหย่นะครับ มื้อนี้ไม่ไผ่บ่ได้มานำเลยครับเอาไม้ แห้งลมอยู่นำมื้อนี้แล้วนะครับเนาะ
อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมเลย
เปิดจังเบานะครับ อุปกรณ์ก็ใส่กระเป๋ามานำ อ่ะน้องหนึ่งมัดใส่เด้อ ถึงบอลหนึ่ง
เออ
ไข่บอบานรุ่นกันดีครับ
ตัวนี้ไข่บ่นะโมฮู้ แต่ว่าถึงบ่นั่นถึง โอ้ยดอกนี่
เห็นลงหน่วยหนึ่งหองลัดแล้วครับ
โอ้เฮียก็มี เฮียโอ
อู้คุณนะครับ
้ยของแถบ่บาดนี่ ใครบ่ไอ้วินใครบ่
ไข่ใหญ่ขนาด
เต็มที่แล้วนี่ ต้องทนุถนอมเพิ่นได้นี่ อู้อู้อู้
เอาเขาเบิ่งไก่อีกนะครับคุณนะ
อู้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  ฝากเถอะ
ใหม่บังไข่ไปจากหนึ่งหนึ่ง
แม่นมาจากแม่วินใหม่กันน้อยหน่อยซ้ำแขนนี่ <laughs> อู้คือใครงามแห่งแท้อยู่นี่
นะครับ
เห็นบ่
ไหลลงมา
อู้
โอ้ไข่ใหญ่แฮง
อู้ อู้ สั่นแห้งก็บ่ได้
อ่าเงียบไปเรื่อยๆนะครับ
แม่นจ้ะ
มาซุปเลยบ่หนึ่งหนึ่ง
อู้ผีวินเต็มเห็นบ่น่ะ มันสิซุบเลยแต่อันนี้เพิ่นเพิ่นอันนี้เดี๋ยวเพิ่นรู้ลงอยู่ อุ้ยเฮียก็มี เดี๋ยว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 เฮ็ดค่อยๆ
แตกแล้วบ่หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยแตกเลยวินพุ่น
อ่ะเอาลงมา
เบิ่ง เอาเบิ่งความงามเพิ่นเนี่ย โอ้ เป็นโผด
มาเทนะครับ โอ้ยไข่
คันทางใหญ่ๆถึงๆจักสิว่าจังใดหน่อยวินเนาะ มึงนึกว่าใหญ่ลงมาเทื่อเดียวเต็มถาดเลยบ่จักคือ
ลบแปลวไม่ไผ่บ่หนึ่งหนึ่ง
สองลำผู้ใดวินยังสิถึง
ต่อกันมาเลย
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นอยู่สูงแบบสูงแฮงเนาะ แต่ว่าก็เป็นตะหลุนได้พุ่น
เอานะ
ไข่สมบูรณ์เนี่ย
สดจากลังครับ นะครับ
มันเป็นไข่ใหญ่ล้วนเนาะ
แมน เป็นไข่นางไข่นี่ก็มีไข่เกรดเอเลยแหละครับนี่
แม่น
ห่างอยู่แถวนี้นะครับ
คัดพิเศษ
มันไกลๆอยู่เส้นหนึ่งพุ่น ความใหญ่ของเพิ่นครับ อ่ะมันฟัดจังที่นะครับบัน
โอ้ยแม่เพิ่นก่อนนะพี่บ่ทันได้ฟัดเลยเป็น โอ้ยแม่เพิ่นจะสนมาค่ะ
เรียบร้อยแล้วน้องนึง
โอ้ ยเรียบร้อยเลยจ้ะ
เหมือนครับ ไปเอาไปเทบัน
คัดพิเศษเลยไข่นี่
มื้อนี้เปลี่ยนปุกใหม่ ที่แรกว่าสิมาหาคุดจินูนเนี่ยครับ ก็พาเบิ่งเบาน้องนึง
แม่นจ้ะ
ลงมาเบิ่ง
เบเบิ่งหม่องเพิ่นเคยไข่เนาะ
พอ แม่น
ปวดหัว หอมพะโล้
ซ้ำนี้ครับ
โอ้ ย
จานหนึ่งเลยครับยำ
งามงามงาม
เห็ดยังบานหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยกินได้คือกันได้นี่ไอ้วิน
มาชิมเบิ่งผลไม้ป่านะครับ เห็นไหมครับ
โอ้หน่วยงามแฮงเนาะ
นี่ครับ หมาก ตะไก่ตะกวงหรือว่าหมากตะกวงนะครับ ไม้เป็นสีแดงๆแนวนี้เลยครับ อาชิมเบิ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่ข้างในเพิ่นไอ้วิน
เบิ่งเนื้อในเพิ่นนะครับนี่
มันเป็นหมากอิหยังบอกคือหมากเงาะเอาหลุดเนาะ
คือเริ่มใหญ่ไปซะแล้ว
ความรสชาติเพิ่นหวานอย่างเดียวจะบ่มีหยังมาแกมเลย
สิหวานเหรียญแต่ว่าไอ้ ต้นเพิ่นแก่นเพิ่นนี่เป็นยาระบายนะครับนี่ นะครับหน่วยเพิ่นเดี๋ยวผมจะ ซูมให้เบิ่งไกลๆลักษณะหน่วยเพิ่นครับ หน่วยเพิ่นจะสีแดงอมชมพูนะครับ นี่ครับ อ่ะซิมเบิ่งตะไก่ตะกวงแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าอยู่นี่หลายห้างอยู่ครับหักสูงแห้งนะครับ
สองไม้เท้าสุดพุ่นแล้วจะสิถึงไอ้วิน
อ่ะนะครับรวบรัดตัดตอนเลยผม พาน้องเนืองขึ้นไปตัดเอาใหม่อยู่โน่นพุ่นนะครับ ลบขึ้นไปแล้วก็ลงมาต้นเทียงแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ถึงบ่กันมาถึงกันนี่ครับใหม่ผมเตรียมมาต่อนำอยู่นะครับนี่
ทางเทิงมันบ่เทิงดอกไอ้วิน
ทางเทิงได้ต่อแถวน้องนึง
โตแท้
นะครับความสูง อยู่สื่อแสงพอดีหย่อนแสงอยู่จักนะครับ พุ่นนะ
เฮ้ยสุดปัดเลย
สุดพอดีวันหนึ่ง
สุดพอดีเนี่ยเพนหนทาง ไปละ
ได้แล้วบ่บัน
โอ้ยสุดยอดเลยวินพระอาทิตย์ตัวใหญ่ๆ
<laughs> นี่แหละนะครับ
โอ้ยเห็นสูงเห็นหยาบ
ไข่ใหญ่งามดีเด้ คุณนะ สั่นไปเรื่อยๆได้น้องนึง
จ้า
สั่นเบิดแล้วบ่บัน
ร่างหน่อยๆนี่เป็นจังได
เอาลงมาเบิ่งน้องนึง
อือ โอ้แสดงว่าผมจะไปอยู่รังใหญ่ๆแล้วล่ะไอ้วิน
อ่ะจึงไปเทนะครับบัน
โอ้โหจะเป็นการโตใหม่เนี่ยไอ้วินมาวันนี้เนาะ
เทไปสักกันก็ได้น้องนึง จึงฟัดทีเดียว เทให้แม่เพิ่นออก
เรื่องไข่พื้นที่เราจะตอนสวน
นะครับ
ขนาดห้างหน่อยๆเนาะ
ไข่เต็มเบิดเลยเนาะมันนี้เนาะ
เต็มหมดสุดหน่อยพุ่น
นะครับ เอารวมกันไว้อีกจังเงี้ยต่อใหม่ก่อนนะครับ จังมาเทอีก
เอาบานเนี่ย ต่อเรียบร้อยไปตะเอ็นดีแท้วิน คำได้บ่ละผู้เดียว คำบ่ได้ก็ไปคำซอยกันเนาะจ้ะ เฮ้ย อีพ่ออีแม่ใหม่เด้อบาทนี่ซ้ำไม่สาวสองลำพุ่นเด้ไอ้วินเอาเดี๋ยวน้องนึงสิไปคำซอยบัดนี้จ้ะ เอ้ยวิน แบบลำบากแฮงเนาะโอ้ระวังเด้อนั่นแย่บ่ถือได้นั่น ติดน้ำติดน้ำทั้งๆเอาออกจากน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวจังสิอันนี้ไปซอยกันอีกเนาะจ้ะ หั่งเพิ่น หั่งใหญ่แห้งอยู่จ้ะ
ไป
อุ้ยไอ้วิน คักแห้งไอ้วินค่อยๆเฮ็ดค่อยทำเด้อหั่งเนี่ยนี่ พุ่นนะจ้ะอุ้ย คักอีหลีหั่งใหญ่แห้ง แต่ว่าสมเอาลำบากอีหลีเด้อจ้ะหั่งนี่ เอาเฮียไปเรื่อยๆไอ้วิน อุ้ยคักแห้งไอ้วินทั้งหัวเพิ่นนั่นขูลงมาโคบๆแล้วพุ่น ค่อยๆสั่นค่อยๆสั่นหลายแห้ง
ไปข้างไว้ก่อน
เอ้ยอุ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 ้ยทางนั้นละทางนั้นละเขาพอดีน้องหนึ่งก็น้องหนึ่งก็ทรายน้ำคือการกองทรายน้อยหนึ่งอะเด้อจ้ะ เอาเอาไม่ไอ้วินคอยเฮ็ด
เดี๋ยวงับไม้กัน
เอาสิได้เอาเทละหั่งได้นี่เนาะ
เนี่ย
ว่ามันเกาะน้ำหรอบ่นั้นทั้งไตนั่น
นั่นเขาระบาด
อุ้ย เอา เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อบาทนี่ไปเฮ็ดซอยกันก่อนจ้ะ ไอ้วินไป ดึงน้ำออกปลอดโปร่งเลยแต่พุ่น สูงคัก ถือ ถืออยู่พุ่น สันลงบานนี่ สินักมันยามมาลงพุ่นละเด้อบัดนี้บ่แม่นอันนี้ไข่มดแดงนักได้วินใหม่แล้วสินัก ค่อยใส่ เหียก็มีพุ่นน่ะฟงออกก็มีเอ้า อุ้ยปกเปกปกเปกเลย แตกแล้วละเนาะบัดนี้เนาะ สิพะสิคอยลงซอยวินก็จะบานนี่ ไม่คำ
ระวังระวังดีเด้อน้องนึงมาเหยียบอยู่ไหมน้ำ แล้วจะไปสู้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันตรายแฮงเรียบร้อยเหยียบแล้ว
เอามาเจ้ามา เดี๋ยวเราบอก
แกะออกเลยบอยวิน
เดี๋ยวออกเลยนะเดี๋ยวจึงเทนออก
จังมัดใหม่จังเอาขึ้นง่ายเนาะ อุ้ยคุณน่ะจ้ะ การโหนมของใหม่คุณ
เดือนร้ายเนี่ย ปล่อยปล่อยน้องนึงเอามาเทเสร็จไปเลย
จ้า
อ่ะตัวนั้นเอาเทออกเลยน้องนึง
โอ้ยหลงตัวไหนวิน ข้าเอาแต่อันนั้น
<laughs> เพราะว่าอยู่นี่ก็ค่อนข้างร้ายอยู่ นี่เห็นนะครับ
เฮ็ดจังได๋เนาะจะสิถือ
ไข่มดแดง
โอ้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 
เป็นยังไงหนึ่ง
ไม่ดีแล้ววินทางนั้น พี่โอ้ยโอ้โอ้
อ่ะจับถาด
สู้ซอยกันได้วินสู้ซอยกัน
ไม้ยาวแห้งนะครับ อือ
ไม่นี่จัก จักสิว่าจักโย
ไข่
ไอ้วินถือถาดเด้อ
อ่ะ
ถือเด้อถือเด้อ เดี๋ยวกันหมดกัดก็อดเอา โอ้ย หักแห้งเนี่ยทั้งพี่
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนอกพี่น้องนึง
โอ้ยคุณน่ะ ว้าโธ่ โอ้ย ตัวนี้รังเดียวจ้า
ไข่เป็นไข่ ไข่เป็นไข่มดแดงนะครับบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ก็เป็น โอ้ย ขันปันนั้น
ห่างนี่ สามสี่ขีดบ่อยู่แล้วนี่เนาะน้องหนึ่ง
สิเอาตัวสิหั่งอื่นก็ต่อบ่ได้ใหม่ยาวหน่อยวินเนาะ
ไม่ยาวแห้งนะครับ
อุ้ยปวดแฮง
แต่ว่าลุงเคยเอาสุปีอยู่แถวทางโกบกม่วงปลามันจะไปหอดอยู่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ครับไข่เป็น
ตีเด้อ
เก็บออกด้วยน้องหนึ่งบาน
จ้า
ครับเก็บออกแล้วเลย ไข่เป็นไข่นะครับพุ่น กองขึ้นมา สูงเติบครับ อ่ะน้องหนึ่งฟาดบาน
แล้วยังปล่อยแม่เพิ่นลงหมองเก่าก็ซ้ำ
ปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปต้นเก่านี่แหละนะครับ การปล่อยเพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วบ้าน อือ
เป็นจังใดไอ้วินเป็นจังใด
นะครับ งามขนาดออกมาแดดๆพี่เบิ้งนั่นตรงนึง โอ้นะครับ สามขีดนี่บ่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไข่ใหญ่แห้ง มาเอามาเทบาน
สวยงาม
นั่นละไปเพิ่น ตาใหญ่อันหนึ่งนั่นเอาขึ้นมาไว้นำไปเอาตอนไปเอาไม้ไผ่นะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เพื่อบัดคาเพิ่น หมานหลายนะครับ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นแนะนำมาว่า คุณยายแหละครับเพิ่นว่าเอาใจกระตาเป็นยังได้หลาเพิ่นนะ สิลองเบิ่งนะครับขอบคุณที่แนะนำเนาะน้องหนึงเนาะ เอาลงเสนีก่อน นะครับ
โอ้ยตัวนี้ ห่างนี่เห็ดคักแห้ง บุ๋ย
เออนะครับ จะเครื่องกระปุก
เกือบครึ่ง
<laughs> อ่ะ ลบมาเก็บเอามากันอีกบ่น้องหนึง
โอ้ยสูงแห้งวิ่งไปเอาทางอื่นก่อน
<laughs> ได้สี่ห้าห้างได้ห้างหนึ่งนะน้องหนึ่ง <laughs> กับสุ่มต่ำๆนั่นก็ได้เนี่ยอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
สุ่มต่ำๆก็จกเอาน้ำมันนี่แหละครับ ลบกันเปรียวใหม่ก็ มาได้ห้างหนึ่งก็สิก็คุ้มค่าดอกเนาะสามสี่ขีดอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปบ้าน
เราไปอีกเนาะ
มา นี่นะครับเก็บมักเบอร์รี่ป่า
กินน้อยพอดีได้นี่วิน
บ้านเฮาเอิ้นบักตะไก่นะครับคันตะกวางใหญ่ก็นี่คล้ายๆกันนี่แหล้วนะครับ นี่เบิ่งอีกเทื่อนึง เป็นยาระบายนะครับนี่รสชาติหวานอยู่ด้วยครับแต่ว่า เป็นยาระบายเนาะ
แม่นจ้ะ
ไป ห้องทองมันตรงนึงบ้าน
น้องได้บ่ได้ได้กิน
กินหลายได้ไข่ลีคือกันได้ขนาดมันหวานแนวนี้ ไปละครับไปพูดมองโกกมองปลาพุ่นนะครับบ้านไปเบิ่งอีกครับ อ่ะนะครับยับลงมา ประมาณ สามสี่ร้อยเมตรนะครับ ฝนโคกมองปลาใหญ่นะครับ อยู่ทางลงมาปลาเห็ดปลาย่างนี่นะครับผม ก็สิมาเบิ่งอยู่แถวนี่แหละปีนี้บ่เป็นหน่วยนะครับกำลังปงใบ บกม่วงกับบ่เป็นเบิดทุกต้นนะครับม่วงปลาก็ได้ทางอื่นเป็นจนสุกแล้วนะครับ ตั้งแต่ไปเอาแรกๆกับน้องหนึ่ง น้องหนึ่งมาพอที่นี่สิได้จกแล้ว
ทดสอบดูสิวิน
ทุกปีนี่ห้างแถวนี้ไข่ใหญ่ขนาดได้ครับ
คนส่งไทยเนาะ
แม่นสังเกตเบิ่งนะครับนี่ก็บักเหี่ยวปลานี่ งาโกงเลยนะครับ โกงแม่หรือโกงไข่รุ่นขึ้นเบิ่งครับ ถึงว่าตรงหนึ่ง
เพราะอันนี้เยอะ คือจังไดเดี๋ยวทดสอบเบิ่งก่อน อุ้ย
เป็นยังไง
เห็นบ่ เห็นบ่นั่น
ได้แล้ว
อุ้ย
ผลนะครับ
หืองามงาม
เอาแบบพรมโนมโนมให้เลยนะครับ
แม่ติลา แต่ว่าตัวนี้มีมีสมแน่เนาะไอ้วินเนาะ อุ้ย
โอ้โหนะครับใช่แล้วนี่ให้เบิ้งน้ำเนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ย
โอ้นะครับไข่
จังจังเห็นเด้อไอ้วินเด้อ
อยู่น้ำใบอย่างเดียว
เดี๋ยว
เสียงคูลงมันเป็นลูกเห็บตกใส่สังกะสี
ไปไปไป
ใช่แล้วนึง
เดี๋ยวกำลัง
ไข่ผสม
กำลังปล่อย
พูดนะ
มาแล้วครั้งแรกกำลังเห็นจะไปจกทางนั้นใช่นำอยู่
พูด อือ
ทางตัวนั้นก็เคยใส่คือกัน
อ่ะ ปล่อยแม่เพิ่นขึ้นอีก
จ้ะ
ใส่แป้งทุกปีนะน้องนึงเนาะ
แม่น
มีพี่น้องบางท่านก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆอยู่นะครับ
แต่ว่าน้องนึ่งสิปล่อยออกเนี่ยนี่ก่อนเนาะสิบ้านได้ฉีดแป้งท่วมใส่กับโตเพิ่นแห้งเนาะ
แม่นนะครับก็แล้วแต่เทคนิคไผมันนะครับ
แม่นจ้ะสิปล่อยเพิ่นออกก่อน
จะมา หลายปีแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ใส่คู่ปีเนาะเพราะว่าบ่ใส่บ่ได้จะเต็บแห้ง
แม่นนอกจากมองได้ลืมนะครับ มองได้ลืมคือไปเที่ยงเลี้ยงสัตว์เพิ่นอยู่ทั้งสังหอม่ปีกายนี่ครับ
แม น ตัวนั้นได้ใส่น้ำเนาะ
แม่น ตั้งใจไปหาแนวหนึ่งก็พอแนวหนึ่งคือกันมื้อนี้มาตั้งใจหลายแนวก็ กำลังได้แนวหนึ่งนะครับ
อือฮึ
อ่ะปล่อยเพิ่นออกแล้วก็ฟาดบานเนาะ
จ้ะ
ตัวใดก่อนหนึ่ง
มันแน่ครับ
สิไปจกจังเพิ่นสิพร้อม
แม่นต้องฟัดเธอเดียว
ฟาดแล้วเราน้องหนึ่งมา
โอ้ย
มาส่วนนี้เป็นไข่สมด้วยบานครับ
ไอ้สูงเก่าไอ้วิน เอาจนพูนปันนี่
กันมีชาวเทิงนั่น
โอ้ย
จะมองมังหันแกเอานี้มาเบิดแล้วนะครับ
หาหกครั้งได้ครั้งหนึ่ง ห่างสูงเพิ่นนั่นเนาะ
แม่นห่างต่ำนี่สองสามห่างนี่เนาะ ไก่สิเตรียมกระปุกเลย
เอาไปเบิ่งแน่น้องหน่อยตัวนี้เนาะ
นี่
ลองเบิ่ง หมองเพิ่นเคยไข่นี่ล่ะ
นะครับ ไก่แล้วไก่แล้ว
มอแหละ
ไปบ้าน
ไปยังไปลุมพุ่นละ
นี่แหละนะครับพ่อแม่พี่น้องสภาพป่านะครับ ในยามแล้งใบไม้ก็แห้งกระทับถมเบิดนะครับผม ก็ ย่างหาอีกกับหลายแต่ไข่ฝานะครับ นี่แหละครับมองเคยได้ทุกปีก็ ซ้ำนี่นะครับโคกมองปลาก็ บ่ค่อยหลาย ส่วนมากใหม่ก็บ่ถึงนะครับ หาต่อก็โกงคือนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวมือใหม่ยังสิหาใหม่ดีๆมา ต่อยาวๆนะครับ มาครับไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับบานมื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับ เป็นจังไดน้องหนึ่งมื้อนี้
อ่ะหมานได้พ่อได้ก้อยได้แกงอยู่ไอ้วิน
โอ้เป็นเครื่องโล่เลยเด้อครับนี่พุ่นนะ
ถ้าได้เบิดสู้ห่างนึงว่าอุ้ยพูนถาจุกูเลยแล้ว
แม่นนะครับพุ่นนะ
ได้ได้อันนี้พอ
เบิ่งไข่เพิ่นหลายแต่ไข่ใหญ่นะครับมี ห้างแกมบ่หลายน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เลยน้องหนึ่งกินจนอิ่มเลย <laughs> เก็บเมื่อนำ
กิน กินเลยวินบ่เป็นหยังเนาะ
แม่นนะครับนี่แหละ คือเป็นว่าเป็นยานำนะครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าหวานนี่นะครับเป็นยาระบายนะครับ
แม่น
ยาระบายอ่อนๆแก้ท้องผูกเพิ่นนะ
ไข่นี่ก็ถือว่าคักอยู่เนาะวินเนาะ
อืมเพิ่นนะงามๆเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้พุ่น สดๆจากป่าเลยนะครับ
อืมจ้ะ เอาแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวิ่งกับพาพี่น้องเลาะปลาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงก็ถือว่าสวกมันอยู่จ้ะได้เกือบครึ่งโลอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่านะครับในวันอาทิตย์ที่เก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเข้าป่าเก็บเบอร์รี่ป่าลูกตาไก่นะครับแหย่ไข่มดแดงในมื้อนี้ ทั้งแหย่ทั้งจกนะครับผมก็หมานอยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมแนะนำติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาด บ่ได้เป็นประจำทุกคลิปนะครับ ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ